โอ้ละพอแล้วนะ อ่า สวัสดีค่ะ เฮ้สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel ของชิคกี้พายนะคะทุกคนตกใจไหมคะว่าตอนนี้ชิคกี้พายอยู่ที่ไหน ตรงนี้นะคะเป็นที่ทำงานใหม่ของชิคกี้พายค่ะชิคกี้พายทาสีเองกับมือเลยนะคะแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นสีแดงค่ะและตอนนี้นะคะยังไม่เสร็จถ้าใครที่อยากจะดูออฟฟิศของชิคกี้พายแล้วก็อยากจะให้ชิคกี้พายรีวิวห้องนอนนะคะ ก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ในวิดีโอนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในทัวร์ห้องนอนของชิคกี้พายกันค่ะ นี่ค่ะชิคกี้พายมีกรงน้องหมานะคะ โอ้เอลแมสแมสนี่ค่ะพวกเขาชอบนอนใต้โซฟาของชิคกี้พายนะคะ วันนี้นะคะชิคกี้พายแล้วก็เจ้าเอลวิสนะคะจะมาเล่นเกมนี้นะคะ คือเราจะเข้าไปอยู่ในนี้นะคะโดนขังไว้ในกรงเหล็กแล้วก็พยายามช่วยกันออกมาจากกรงเหล็ก แต่ว่าก่อนที่ชิคกี้พายจะลงมือเล่นเกมนี้นะคะ ใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็นสมาชิกของชิคกี้พายนะคะ รีบไปกดตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสักวิดีโอของชิคกี้พายชิคกี้พายจะออกมาจากกรงนี้ได้ภายในหนึ่งชั่วโมงหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ได้ก็คือตายแง่ๆเลย ทั้งหมาแล้วก็คนนะคะชิคกี้พายมีปลอกคอด้วยนะคะเหมาะกับชิคกี้พายนะคะวู้วู้วู้ตอนนี้เดี๋ยวชิคกี้พายจะเข้าไปแล้วนะทุกคนคะให้เจ้าแมสอยู่ข้างนอกนะคะ แล้วเจ้าวิสไปกับชิคกี้พายเพราะว่าเจ้าแมสตัวใหญ่โอ้แล้วพอแล้วค่ะ โอเค ปิดประตูแล้วล็อกเลยนะปังปังตอนนี้โดนล็อกแล้วนะคะ เราต้องช่วยกันออกจากที่นี่ให้ได้นะเอลวิสทุกคนคะตอนนี้ชิคกี้พายจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ start start แล้วนะชิคกี้พายไม่รู้ว่าเอลวิสจะช่วยชิคกี้พายออกจากที่นี่ได้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ชิคกี้พายรู้สึกถึงความทรมานของน้องหมานะคะ ที่โดนขังไว้อยู่ตลอดเวลานี่อะไรอ่ะ โอ้เอลวิสเราจะทำยังไงดีอ่ะเอลวิส oh my god เอลวิสขยับแบบนี้เลยอ่า ทุกคนคะสิ่งแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าข้างในเนี้ยมันมีอะไรนะคะก็นี่ถ้วยนะคะ เราก็จะกินน้ำตรงนี้แหละเฮลิคอปเตอร์ไม้นะคะซีเรียลช็อกโกแลตด้วย แล้วก็เรามีนี่ค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะ แล้วก็ชิคกี้พายมีเข็มฉีดยาตุ๊กตาหมีแพนด้าหลอดดูด ไม้จิ้มฟันนะคะ อุ้งเท้าแมว ลูกอมอมยิ้มนะคะแล้วก็มีดอกไม้ค่ะ สิ่งแรกนะคะทุกคนคะเดี๋ยวเราเราจะใช้เอลวิ เราใช้อันนี้ดีไหมเอลวิสเราใช้ตุ๊กตาไหมอ้า อ้า เอลวิสอะไม่เห็นช่วยชิคกี้พายเลยอะเอลวิสมันไม่ได้อะชิคกี้พายจะใช้อันนี้นะคะ อ๋อ มันไม่ได้อะดูนะเอลวิสน่าจะหิวอะชิคกี้พายแกะอันนี้ให้เอลวิสกินก่อนนะคะปลาซาดินอืม อืมอร่อย อืม อืมเอาไหม อืม โอเค โอเคเดี๋ยวเอลวิสเราใช้อันนี้ไหมเราใช้อันนี้อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะกินไหม อ้า อ้า ทำไงดีเนี่ยอ้า อ้าเอลวิสอย่ามัวแต่กินสิ โอเคเรามีลูกอมอยู่สองสีนะคะเดี๋ยวถามเอลวิสก่อนว่าเราควรจะใช้อันไหนดีนะคะเอลวิสเอาอันไหนดี เอาสีไหนเอ่ย แม็ก เอาสีไหนดีทุกคนคะเจ้าแม็กเอาสีเหลืองนะคะปัง โอ้ มันกัดกันแล้ว เจ้าแม็กไม่ได้ช่วยพวกเรานะคะแต่อยากจะเข้ามากินอาหารนี่ค่ะขอกินน้ำก่อนนะคะ จะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ โอ้ปวดยังไงเนี่ย โอ้ อย่ากัดกันอย่ากัดกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอลวิสอะเอลวิส เอลวิสเอลวิสเอาไงดีอะเอลวิส โอเคเอลวิสบอกว่าเอาจากตรงนี้เอลวิสเอาไปสิเอลวิสผลักเลยเดี๋ยวเราจะได้ออกจากที่นี่แล้วโอ้ ไม้จิ้มฟัน โอ้ อย่ากัดกันอย่ากัดกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทุกคนคะทุกคนรู้ไหมว่าทำไมเจ้าแมสกับเจ้าเอลวิสทะเลาะกันตอนนี้เจ้าแมสตัวใหญ่แล้วก็กินเยอะนะคะชอบแย่งเอลวิสกินตลอดเลยอะแต่ตอนนี้ ไอ้แมสมันไม่ได้กินอะ แมสไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตัวเองน่ะอ้วนแล้วก็กินเยอะแล้วเนาะ หรือว่าเราต้องเขย่าแบบนี้อะทุกคน อ่า อ่าอ่า อ่า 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 โอ๊ยเอลวิสอะมัวแต่กินอะไม่ช่วยเลยอะทุกคนคะตรงเนี้ยมันไม่มีประตูด้วยนะคะเราจะทำยังไงถึงจะออกไปได้อะ ชิคกี้พายจะทำตัวเหมือนหมาดีกว่า เอลวิสช่วยเลยช่วยเลยเอลวิสถ้าเราออกไปไม่ได้อะ เดี๋ยวเราสองคนก็ตายแง่ๆอยู่ในนี้นะ เราต้องช่วยกันนะ โอเคไหม โอเคใช้หลอดดูดนี่ก็ได้ โอ้ my god โอ้ยเอลวิสมันมีอาหารหมาอยู่ตรงนี้ หรือว่าเราต้องผลักไอ้ตัวบัวนี้ออกขึ้นไปอ่ะอ่ะอ่ะเอลวิสดูอ่ะ โอ้ my god โอเค ว้าว เอลวิส นี่เป็นอาหารหมา เอลวิสอยากกินไหมอ่ะ โอเค กินกินกินเอลวิสจะได้มีพลังเยอะๆ แล้วก็ช่วยกันออกจากที่นี่ ว้าวว้าวว้าวให้แม็กซ์กินด้วยนะคะ น้องแม็กซ์จะได้ไม่อิจฉา เจ้าแม็กซ์น่ะขี้อิจฉามากอะคาเมล่าผ่านไปกี่นาทีแล้ว
สี่สิบนาทีแล้ว
ทุกคนคะชิพายมีเวลาเหลือแค่ ยี่สิบ นาทีสุดท้าย เดี๋ยวชิคกี้พายจะต่อหลอดอันนี้นะคะ แล้วก็ดึงอันนั้นออกเข้ามานะคะ ว้าวทุกคนคะดูเอลวิสค่ะ โมโหมากอ่ะ <laughs> วิธีนี้เราไม่มีทางที่จะเอากล่องอุปกรณ์นี้มาได้นะคะ ตอนนี้นะคะ เวลาเราเหลือไม่เยอะแล้วนะคะโทรหามาดามแพมดีกว่า โอเคคอแล้วนะ ฮัลโหลมาดามแพม ชิคกี้พายเองนะคะ สบายดีไหมคะ ชิคกี้พายเหรอ ชิคกี้พายไม่สบายดีอ่ะ ชิคกี้พายโดนขังอยู่ในกรงหมา ชิคกี้พายออกไปไม่ได้อ่ะ มาช่วยชิคกี้พายหน่อยได้ไหมคะ จริงๆ ชิคกี้พายติดอยู่ในกรงหมากับเอลวิสอ่ะ โอ้ยเขาเขาไม่เชื่อชิคกี้พายอ่ะ เฮ้ย เอลวิส อะไรเนี่ย มาดูนะโอ้เอลวิสอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ ว้าว โอเคแบบนั้นแหละเอลวิส เอลวิส ทุกคนดูเอลวิสค่ะ หรือว่าเอลวิสรู้วิธีเปิดประตูแล้ว เอลวิสเอามือผลักสิ โอ้ ว้าว ว้าว oh my god ทุกคนค่ะเอลวิสผลักประตูออกมาได้ เอลวิสชิคกี้พายภูมิใจในเอลวิสจังเลยอ่ะ เอลวิส ชิคกี้พายรักเอลวิสจังเลยอ่ะ เย้ เอลวิส โอ้ยเอลวิส ชิคกี้พายรักเอลวิสที่สุดเลย โอ้ยชิคกี้พายไม่เคยคิดว่าเอลวิสจะฉลาดแล้วก็ช่วยกันหนีออกมาจากกรงหมานี้ได้นะคะ ทุกคนคะอยากจะให้ชิคกี้พายหนีจากที่ไหนนะคะ อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เอลวิสฉลาดไหมคะ ถ้าเอลวิสฉลาดแล้วก็รักเอลวิสก็อย่าลืมกดไลค์ให้เอลวิสด้วยนะคะ ชิคกี้พายรักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ